หมีดำออกห้างหลักล้านไม่ได้ชุดแต่งวันนี้น้องแต่มีฟอร์ดเจ้าคันนี้หมีดำที่แต่งให้แล้วกับราคาแค่ 939,000 บาทใช้งานน้อยเพียง 37,000 กิโลนะคะ กับเจ้า Ford Ranger คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว 2.0 Turbo Sport นะคะ กับราคาสุดพิเศษวันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าน้องแต่งอะไรมาบ้างค่ะ ชุดแต่งได้แบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าแต่งไปเป็นแสนจริงๆนะคะ ตัว body ตัวรถได้เทา metallic เป็นตัว 4 ประตู 4 wheel กระจังหน้า Random นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าไฟหน้าของเขาก็ได้เป็นตัวไฟหน้า C cam นะคะ Ford LED ไฟเดิมของ Ford เลยนะคะสำหรับกันชนด้านหน้ามีมาให้ครบแล้ว แล้วก็แผ่น underguard ด้านล่างก็มีมาให้แบบครบๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ คิ้วกันสาดล้อก็จัดมาให้มาพร้อมให้อีกยกอีก 2 นิ้วนะคะ ใครจะเอาไปลุยป่าลุยเขาลุยน้ำท่วมได้ถึง 1 เมตรเลยนะ ซีรีส์ยางของเขาได้ 27555 ขอบ 20 เป็นแม็กของ Oasis มาพร้อมกับยางปี 2025 body ตัวรถใหญ่สูงมากเลยนะพี่ หนูสูง 160 หนูตัวเท่าหูกระจกรถและเครื่องตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบให้มาถึง 170 แรงม้ากันเลยนะคะ ตัวที่กันรอยนะคะ ก็ได้เป็นของ Ford โดยตรง keyless มีมาให้บันไดด้านข้างมีมาให้ ไม่ต้องกลัวว่ารถสูงจะขึ้นลงลำบากนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีมาให้แค่ด้านข้างอย่างเดียวนะคะสำหรับท้ายหลังรถก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็ตัว roll bar ของเขานะคะ ได้เป็นตัวของ Aurender เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้คือได้แบบแต่งจัดเต็มเลย แล้วด้านหลังไฟท้ายของเขาก็ได้ตัวกรอบมาให้แบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังกันชนหลังกล้องมองหลังมีมาให้แล้วดูนี่นะคะ ฝาท้ายเบามากเพราะเราติดตั้งตัวโช้คด้านหลังมาให้ เห็นจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 800 กิโลเลยนะคะ แล้วก็แม็ก liner ด้านหลังไม่เคยผ่านริ้วรอย ผ่านการขนของมาก่อนนะคะ ตัวลากจูงก็ได้เป็นตัวเหล็กด้วยนะคะ พี่ไม่ใช่ตัวพลาสติก เดี๋ยวหนูพาไปดูห้องโดยสารด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ สภาพด้านในคือกิ๊บ clean clean เลยพี่เลขไมล์37,000 กิโลนะคะพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้ว มี cruise control มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Shiftronic ที่อยู่ตรงตัวเกียร์มาให้แล้วเรียบร้อย เป็นตัวเกียร์ออโต้ 6 speed นะคะ เบรกมือเป็นตัว manual นะ แล้วก็โหมดการขับขี่สามารถเลือกได้ Parking Sensor มีมาให้นะคะ แล้วก็ Wireless Charge USB ทุกอย่างมีมาให้ครบเลย แล้วก็ตัวจอของเขานะคะ ขนาดใหญ่มากนึกว่าแท็บเล็ตในรถนะคะ แอร์ด้านหน้าดิจิตอล 4 จุดนะคะ แล้วก็ลวดลายตามของเขาก็คือไม่มีริ้วรอยเลยคือสภาพใหม่มาก warranty ศูนย์ก็ยังเหลือนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำเบาะ skin นี่เลยสปอร์ตนะคะ ได้เบาะทรงสปอร์ตนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เซ็นทรัลล็อกกระจกออโต้4บานนะคะ แล้วก็สภาพภายในคือ clean หลังคาไม่มีริ้วรอยเลยแม้แต่จุดเดียวนะคะพรมให้มาแล้วรอบคันลำโพงด้านข้างซ้ายขวามีมาให้แบบครบแล้วตามน็อตซอกประตูหรือตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีตำหนิเลยมีแค่รอย จุดแต้มสีจากศูนย์ค่ะสำหรับตัวด้านหลังเดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ เพราะว่าด้านหลังมันมีลูกเล่นอยู่อย่างหนึ่งต้องนำเสนอจริงๆค่ะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ นอกจากขนคนได้และยังขนของได้อีก แล้วก็ตัวเบาะของเขานะคะ สามารถพับขึ้นได้แบบนี้ด้วยนะคะ พี่มีช่องเก็บของมาให้ถึง 2 จุดนะคะ แม่แรงยางอะไหล่จะอยู่ด้านหลัง ส่วนตัวแม่แรงจะอยู่ในตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือเบาะมันขึ้นไปนั่งได้จริง ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครบ คือมันกว้างมากเลยนะคะที่ 4 ประตูเนี่ย แอร์ด้านหลังมีมาให้มาพร้อมกับตัวที่ชาร์จแบต 12 โวลต์มาให้สำหรับตัวด้านหลัง น้องโซ่ที่เก็บของอีก 2 จุดก็มีมาให้พี่ คือใครที่อยากได้คันนี้หนูบอกได้เลยว่าคุ้ม คุ้มแบบคุ้มเลย เพราะ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือ และประกันหลังการขายให้ก็มีนะคะคุณพี่ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านมาพร้อมน้ำมันเต็มถังคือครบจบในคันเดียว แต่ห้ามขาดไปเลยอย่างหนึ่งนะคะ ห้องเครื่องเดี๋ยวหนูพาไปดูว่ามันจะกริบ clean ขนาดไหนกับเลขไมล์แค่ 30,000 กิโล ไปกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงของเขานะคะ คือสูงสูงเลย ตัวนี้ก็คือได้ความเดิมตัวรถหมดเลย ตัวคานด้านหน้าซอกน็อตด้านในไม่เคยผ่านการขยับมาเลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆ นิ่งๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ 170 แรงม้า เร็วแรง แต่ประหยัดแน่นอนตัวนี้ แต่อยู่ที่น้ำหนักเท้าคนขับอีกทีนึงนะคะ บอกได้เลยว่ามันสวยคุ้มค่าจุใจแน่นอน ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเจออะไรได้ เจอกันได้เลยนะคะ ที่แตงโมคาร์เพราะในตลาดรถมือสองมีไม่กี่คันเท่านั้น แล้วราคานี้กล้าพูดได้เลยว่าถูกสุดในตลาดค่ะ ชอบถูกใจเจอกันได้เลยค่ะที่แตงโมคาร์